ตื่นแล้ว เที่ยง 5 นาที เพลินกำลังเรียน ทำกาแฟมั้ง ไปอาบน้ำมาทีนี้ ก็อยากนอนต่อวันพักอะ แต่ตื่นแล้วนะ มันจะได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย ตื่นแล้ว ได้ยินเสียงป่ะวะ ไปฮะ หาอะไรกินกัน หิว ใครดู vlog เมื่อวานแล้วแชร์ให้ด้วยนะ มันน่ารักมาก อะไร
รอตรงนี้เลยได้ไหม
รอตรงนี้ทำไมอ่ะ เดินไปหยิบหน่อย เนี่ยของขวัญวันเกิดร่วมของเราอ่ะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปแกะกล่องเลย ได้เลยครับ มีอันเดียวป่ะ โอเคครับ
ทำแค่นี้เองเหรอ
จะไปรู้ไหมเล่า ลงตุ๋ยลงยามอ่ะนะ ใครจะไปรู้อ่ะ ไป มา
Unbox
ชอบไหม <laughs> ไม่ถูกใจเหรอสีชมพูอ่ะ
มันเล็กนะเนี่ย มันเล็กอะ ปุ่ม Enter Big Enter
น่ารักว่ะ
โอ้น่ารัก
ก็พอดีมือนะ ชอบไหม
ชอบ
ไหนชูให้ดูกล้องดูอีกทีนึง <laughs> ตอนจบแล้วเพิ่นตอนจบแล้ว
일어나요, 아침.
ตอนจบแล้วเพิ่นตอนจบแล้ว อายา ดูจบแล้วซีรีส์วันนี้ไม่ได้ทำอะไรดูซีรีส์ทั้งวัน
วันนี้ปาล์มบอกว่าปาล์มจะ code ปาล์มคิดถึงการ code ปาล์มคิดถึงการเล่นเกม <coughs> ใส่อาชีพไปหนึ่งอันใช่ไหมเล่นเกม
แต่ปาล์มเปิดคอมแล้วนะ เปิดคอมทำงานอะ
อ๋อจะทำงานเหรอ
เปล่าไม่ได้ทำงานอะก็เล่นเกมไง
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอ้ออยากจะชวนทุกคนคุยเรื่องขนมอ้า ขนมอ้า
<laughs> บอกว่าอะไร
ขนมอ้าขนมอ้าคือขนม ข้าวโพด
โอ้ยไม่มีใครรู้จักหรอกไป โอเค ดูซีรีส์จบแล้ว นอนนะสวัสดี